วันนี้จานเด็ดเช็คอินจะพาไป ซอยหทัยราษฎร์ 50 ย่านคลองสามวา เพื่อมาเช็คอินร้านข้าวมันไก่เจ้าดังที่หลายคนคุ้นเคย ร้านเจ๊หงิมข้าวมันไก่ตอน วันนี้ย้ายมาที่ใหม่แล้วนะทุกคน ที่เดิมร้านจะเล็กและหาที่จอดรถยากหน่อย แต่พอมาที่ใหม่นี้ต้องบอกว่าใหญ่โตอลังการมาก ทั้งตัวร้านที่นั่งสบาย และที่สำคัญคือมีลานจอดรถกว้างขวางสุดๆ สายกินไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดอีกต่อไป มาดูกันที่เมนูที่เราสั่งมาวันนี้ เริ่มจากเมนูซิกเนเจอร์ที่มาทีไรต้องสั่งทุกที นั่นก็คือไก่สับจานเล็กบวกข้าวมัน ดูเนื้อไก่นี่สิ เนื้อฉ่ำมาก หนังบางสวย ไม่เละ ไม่เหนียว นุ่มกำลังดี ไก่ตอนของเจ๊หงิมคือของจริง จิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดของทางร้าน ใครชอบรสจัดจ้านเขาก็มีพริกซอย ขิงบดไว้ให้ ช่วยตัดเลี่ยนได้ดี อร่อยลงตัวมาก ส่วนข้าวมันก็หุงได้สวยกำลังดี ไม่แฉะไม่แข็ง หอมกลิ่นน้ำซุปไก่ ทานคู่กับไก่ฉ่ำๆคือฟิน ต่อด้วยเมนูสุดแซ่บที่หลายคนชื่นชอบคือ ข้าวยำไก่แซ่บที่มีให้เลือกทั้งข้าวมันและข้าวสวยธรรมดา ใครชอบรสจัดจ้านบอกเลยว่าต้องลอง ไก่ทอดกรอบๆ สับชิ้นพอดีคำ คลุกเคล้ากับน้ำยำรสชาติจัดจ้าน ทานกับข้าวมันนุ่มๆ คือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก นอกจากเมนูข้าวแล้ว ที่เด็ดของที่นี่ยังมีเมนูซดน้ำซุปร้อนๆ ที่พลาดไม่ได้คือ ต้มซุปเปอร์ปีกไก่ รสชาติน้ำซุปเปรี้ยวเผ็ดเข้มข้นถึงเครื่อง ปีกไก่เปื่อยกำลังดี ซดน้ำซุปเข้าไปแล้วโล่งคอจริงๆ กินคู่กับข้าวมันไก่นี่คือสุดยอด โดยรวมแล้ว ร้านเจ๊หงิมข้าวมันไก่ตอนที่ใหม่นี้ ตอบโจทย์ทุกอย่าง ทั้งรสชาติอาหารที่อร่อยคงที่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความสะดวกสบายของสถานที่ ใครที่เป็นแฟนร้านนี้อยู่แล้ว หรือใครที่กำลังมองหาข้าวมันไก่ตอนอร่อยๆ และร้านนั่งสบายที่จอดรถเยอะๆ ต้องมาที่นี่เลย จานเด็ดเช็คอินขอปักหมุดให้เลย ร้านเจ๊หงิมข้าวมันไก่ตอน ซอยหทัยราษฎร์ 50 รับรองไม่ผิดหวัง